พ่อแม่ก็แก่เฒ่า
พ่อแม่ก็แก่เฒ่าจำจากเจ้าไม่อยู่นาน จะพบจะพ้องผ่านเพียงเสี้ยววานของคืนวัน ใจจริงไม่อยากจากเพราะยังอยากเห็นลูกหลาน แต่ชีพมิทนทานย่อมร้าวรานสลายไป คนแก่ชักแลไวคิดเผลอไผลเป็นแน่นอน ไม่รักก็ไม่ว่าเพียงเมตตาให้อาทรให้กินและให้นอน พอทุกผ่อนยามสุขใจ เมื่อยามเจ้าโกรธถึง ให้นึกถึงเมื่อเยาว์วัยร้องไห้ยามป่วยไข้ได้ใครเล่าเฝ้าปลอบโยนเฝ้าเลี้ยงจนโตใหญ่ แม้เหนื่อยกายก็ยอมทนหวังเพียงจะได้ยนเติบโตจนสง่างาม
ต้นไม้ที่ใกล้ฝั่ง
ต้นไม้ที่ใกล้ฝั่ง
มีหรือหวังอยู่นานได้
มีหรือหวังอยู่นานได้
วันหนึ่งคงล้มไป
วันหนึ่งคงล้มไป
ทิ้งฝั่งไว้ให้วังเวง
ทิ้งฝั่งไว้ให้วังเวง